วันนี้มาเก็บบรรยากาศ อีกวันหนึ่งนะครับ ตรงกับวันที่ ตรงกับวันจันทร์วันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ วันนี้ พา พี่น้องมาดูบรรยากาศรอบๆสวนภาวนา อยู่ที่ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะครับ อันนี้คือต้นไม้ที่เราปลูกไว้ เมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ ก็ได้ออก ผลิดอกออกผล มาให้เรา รับประทานแล้วก็นำไปแบ่งปัน ญาติพี่น้อง ที่บ้านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นต้นทับทิมนะครับ นี่ก็เป็นต้นหม่อน ต้นหม่อน ต้นหม่อนนี้เก็บเก็บไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เก็บไปแล้ว ตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงฤดูกาลของ เอ่อมะม่วงนะครับ มะม่วงเราก็ปลูกไว้ อยู่หลายต้นด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นต้นลิ้นจี่ปลูกปีที่แล้ว นะครับ อันนี้ต้นโดคาโด ก็ ปลูกปีที่แล้ว แล้วก็ อันนี้ก็เป็นต้นขนุน ก็ปลูกปีที่แล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะไฟ เราก็ปลูกปีที่แล้ว แล้วก็ นี่ก็ต้นมะม่วง มะม่วงต้นนี้ก็ปลูกปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้ก็ออกดอก ออกผลละ นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งก็ปลูกปีที่แล้ว ก็ออกดอกออกผลนะครับ ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ส่วน ต้นฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ก็มีอยู่หลายต้นด้วยกันนะครับ ที่เรามาปลูกไว้ ซึ่งตรงนี้เราจะปลูก ติดต่อกันเรื่อยๆนะครับ เราจะติดเราจะปลูกกัน ไปทุกๆปี ถ้ามีโอกาสเราก็จะนำ พืชผักผลไม้มาปลูก นอกจาก การปฏิบัติธรรม นอกจากการทำบุญ แล้วนะครับ เราก็ มาปลูก ผลไม้ เอาไว้แบ่งปัน พี่น้องเรานะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆ ครับสำหรับวันนี้กระผมเองบรรจงวงศ์ณรงค์ ต้องกราบขอบพระคุณ แฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตาม ยูทูบ ของกระผมเองนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะนำ คลิปดีๆนะครับมาฝาก พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ การทำบุญครั้งนี้นะครับก็จะมี ผมบรรจงวงศ์ณรงค์นะครับแล้วก็คุณเจนจิราแข่งขัน แม่ศรีเวียงลอ แล้วก็คุณสนชัย วงใหญ่นะครับก็ได้มาตัดหญ้าด้วย นะครับ ได้มาพัฒนาด้วยนะครับทำคนเดียว ส่วนผมเองก็ ช่วย ตามกำลังนะครับทำความสะอาดนนนั่นนี่ นะครับด้วย ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องของต้นไม้ ก็ฝากฝาก พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ด้วยกันแล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะมามากราบนมัสการ นะครับมาปฏิบัติได้นะครับหรือจะนำต้นไม้มาปลูกก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ